สวัสดีทุกท่านนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้หนูอยู่ในห้องเนาะสบายๆนะคะวันนี้จะมาอบปลา นี่ มีปลาอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ หนูแป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ เอากรรไกรมาตัดก่อนเนาะ โอเค อันนี้คือปลากระดี่วงนะคะ ปลากระดี่วงเนี่ยแพ็คละ100 บาทก็ได้ดีนะคะ ได้ประมาณนี้ ขออภัยด้วยนะ หนูใส่ผ้าถุงเนาะ สบายสบายอยู่ในห้องนะ <laughs> ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ทุกคนดูก็เนี่ยแหละนะคะชีวิตประจำวันปกติธรรมดาเลย ปลามีเยอะแยะมากมายนะปลาแห้ง เนี่ยหนูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ที่เขาแพ็คมาขายนะคะที่ร้านนี้ หนูไปซื้อเขาประจำแต่ไม่เคยเห็นปลากระดี่ เหมือนกับว่าเราไม่เคยสังเกตไหมประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะอบ แล้วก็จะมีปลาอะไรนี่ปลาโก๋ เมื่อวานแบ่งไปให้แม่ที่เขาดูแลที่ห้องเช่านะคะเขาเป็นคนดูแลห้องเช่า ก็แบ่งไปให้เขาหนูยังไม่ได้กินเลยนะนี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะนี่ แล้วก็แบ่งนี่ไปด้วย ปลานี่ปลาอะไรไม่รู้นะคะ อร่อย แล้วก็แบ่งปลาหมึกไปให้แม่เขาด้วยนะคะปลาหมึกแห้งนี่หนูยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> ไอ้ที่ตัดนี่คือแบบแบ่งไปให้แม่นะคะสามอย่างเนี่ยนะแต่ปลากระดี่หนูไม่ได้แบ่ง แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนี่ ปลาอะไรนะ ปลากดนะคะ ปลากดเหมือนปลากดทะเลไหมอบแห้งนะคะ เรามาตำป่นนะเนาะอร่อยตำใส่พริกป่นนะอู้อร่อยมากน้ำลายสอเดี๋ยวนะหนูจะอบปลาหมึกก่อน อยากกินปลาหมึกอยากลองชิม ร้านนี้หนูไม่เคยซื้อเขามาก่อนนะคะปลาหมึก ปกติหนูซื้อเนี่ยหนูจะไปซื้อที่ตลาดลานโพนาเกลือนะคะแต่ร้านเนี้ยคือเป็นครั้งแรกที่ซื้อเขาลองมาชิม โลละ1,000กว่าบาทนะคะหนูไปซื้อหล่นไปแล้วหนึ่งตัว ไม่เป็นไร พื้นไม่สกปรกเดี๋ยวเอามาเวฟมาอบนะหนูเคยไปซื้อที่ร้านโพประจำอ่ะ อร่อยหวานนะ เป็นหมึกหวานนะ ไม่เค็มนะคะไม่เค็ม โลละประมาณ600กว่าบาท หนูซื้อประจำเลย แต่นี่หนูไม่ได้ไปตลาดลานโพนาเกลือ ก็เลยซื้อเข้ามานะคะ ที่เดี๋ยวนะ พัทยาใต้นะ ตลาดพัทยาใต้ ตลาดวัดชัยมงคลนั่นแหละ นี่มันได้แค่นี้ แล้วก็แค่นี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็ลองมาอบนะคะอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ สุกแล้วแหละ นี่เป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ เดี๋ยวก็จะ อบหม้อต่อไป เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ให้เขาเซตตัวนิดนึงนะคะ ให้ปลาหมึกเขาเซตตัวนิดนึง แล้วก็หม้ออบเซตตัวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ร้อนมากนะคะ เป็นหม้ออบลมร้อน แล้วหนูแบบคือใส่ไฟแบบเต็มที่เลย 250 องศานะคะ อบประมาณ 5 นาทีเนี่ย เซตแรกนะ ชุดแรกก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเซต2อ่ะ หม้อเขาร้อนอยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณแค่ 2-3 นาทีก็สุกแล้วนะคะ อันนี้คือมันหม้อแรกเนาะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ประมาณ 5 นาทีเนาะ นี่นะคะ คือเขาเย็นแล้วนะ ที่หนูอบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชิมให้ดูว่าอร่อยไหม ยังไม่ได้ชิมเลย <laughs> อบร้อนๆนะคะนี่ เห็นไหม เอาไอ้นี่เขาออกก่อน เขาเรียกอะไรนะ หนูก็ไม่รู้นะ เขาเรียกอะไร กระดูกสันหลังเขา เอาตามตรงเลย หนูไม่โกหกนะ คือบอกรสชาติตามตรง ไม่อร่อยเท่าตลาดลานโพนาเกลือที่หนูซื้อราคากิโลละ600กว่าบาท อันนี้ราคา กิโลต่อกิโลกรัมนะคะ 1,000 กว่าบาทนะ แต่ไม่อร่อยเท่า แล้วเนี่ยคือเนื้อบาง แต่ไม่บอกชื่อร้านนะคะว่าหนูซื้อมาจากที่ไหน หวานน้อย เนี่ยค่ะ สดๆเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สดๆนะ มันก็อร่อยอยู่แต่มันแบบ ยังแบบมันไม่ใช่รสชาติที่หนูชอบ หนูชอบที่ตลาดลานโพนาเกลือมากกว่านะคะ คือเขาจะหวานเลย ราคา600กว่าบาท ต่อกิโลกรัม อันนี้ถามว่า ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่นะไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่เลย นี่หนูก็ อบ ปลาขี้โกนะคะปลาขี้โก ปลาช่อนทะเลเนาะอบแห้งนะคะ ปลาช่อนทะเลแห้งเนี่ยอบกรอบ เดี๋ยวรอเขาสุกก่อนนะคะอันนี้น่าจะสุกง่ายกว่าปลาหมึกไหม <laughs> ลองก่อนนะคะเพราะว่าหนูตั้งเวลา5 นาที นี่ เสียงก็ไม่ค่อยดีขออภัยด้วยนะคะอากาศมันเปลี่ยนเนาะตอนนี้เริ่มจะหนาวแล้วนะคะที่พัทยา เริ่มจะหนาว 2-3 วันที่แล้ว อากาศเปลี่ยนเดี๋ยวฝนบ้างฝนโปรยๆแล้วก็อากาศร้อนบางวันนะคะแล้วก็ อากาศเนี่ยเริ่มเย็นมา 2-3 วันแล้ว <laughs> เนี่ยเสียงหนูก็แปลกๆ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันเนาะ โอเคเราก็จะมาอบปลาวงต่อนะคะปลาวงปลากระดี่นะ นี่เห็นไหม โดนลวกไปแล้ว <laughs> ธรรมดานะคะทำ กับข้าวกับไฟกับน้ำอะเนาะมันก็เป็นธรรมดานะคะ โดนลวกโดนนั่นโดนนี่บ้างนะคะโดนน้ำมันโดนนั่นโดนนี่โดนความร้อนนะคะนี่ได้แล้ว ปลาขี้โก ปลาช่อน ตากแดดนะ ปลาช่อนทะเลตากแดด เดี๋ยวรอเขาเย็นนิดนึงเดี๋ยวมาชิมนะคะว่ารสชาติมันอร่อยไหมนะคะ นี่ก็เย็นแล้วนะ สำหรับหนูนะคะ รสชาติจะอร่อยไหมเนี่ยเอาตรงท้องเขาออกนิดนึง เดี๋ยวไปกินทีหลังนี่ กินส่วนนี้ก่อนนะคะส่วนนี้คือแบบจะรู้รสชาติมากว่า มันอร่อยหรือไม่อร่อยมันเค็มจัดหรือว่ามันจืดนะคะ อืม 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 อร่อยเลย อร่อยค่ะ อืม อบเหมือนกันนะคะ อร่อย ปลาช่อนทะเลนี่คือแบบ ผ่านเลยอร่อย แต่ปลาหมึกแห้งนี่ไหมไม่ผ่านนะสำหรับหนูนะ เพราะหนูชอบ หวานนะ อันนี้เขาจะออกรสเค็มแต่ไม่เค็มจัดนะ ออกรสเค็มนำ ประมาณนั้นแหละ <laughs> หนูจะชอบหมึกแห้งมหาชัยมากๆเลยนะคะ เป็นหมึกหวานนะเนาะ แต่อันนี้มันคือแบบเหมือนเขาหมักเกลือมาเยอะนะคะหมักเกลือมาเยอะแต่มันไม่ได้เค็มจี๊ดนะคะมันไม่ได้เค็มจี๊ดนะมันจะแบบรสชาตินัวๆเค็มๆนะคะ ประมาณนั้นแหละ หนูก็พยายามสาธยายนะคะพยายามบอกนะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ บางคนคือแบบจะอ่านไม่เข้าใจว่าอ้าวมันคือรสชาติไหนนั่นนี่นะคะ มันไม่ได้เค็มจี๊ดนะคะมันเค็มนัวๆแต่หนูว่าคือแบบ รสปากหนูอะหนูชอบถ้าหมึกแห้งอะหนูจะชอบหวานหวานคือหมึกมหาชัยค่ะ คือมันแห้งมาเลยนะคะ ปกติ เราไปซื้อหมึกแห้ง ที่ร้านนะคะเขาจะแบบ กึ่งแดดเดียวกึ่งแห้งนะคะคือแบบไม่ได้แห้งแบบนี้แต่อันนี้คือแบบเขาแห้งมาก มันก็เหมือนกับว่า รสชาติมันจะแบบมันจะ ออกไป ทางเน้นแบบเค็มประมาณนั้นแหละแต่มันไม่เค็มนะคะ มันก็เลยแบบรสชาติความเค็มอ่ะมันจะเยอะประมาณนั้นแหละนะคะแต่ไม่ได้เค็มนะมันก็หวานอยู่หวานนะคะ แต่หนูเคยไปซื้ออะคือแบบ หมึกเขาไม่ได้แห้งแบบนี้นะคะไม่ได้แห้งแกลก คือเหมือนกับแบบหมึกแดดเดียว เรามาอบคือแบบเสร็จเลยหนึ่งครั้ง5 นาทีคือแบบ หวานเลยประมาณนั้นนะคะ แต่อันนี้มันแห้ง ขออภัยนะคะหนูสาธยายเยอะเพราะว่าอยากจะให้รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะ นั่นแหละ ถามว่าอร่อยไหมอร่อย สำหรับหนูนะ อร่อยไหมอร่อยอร่อยมากๆแต่มันแห้งไปแค่นั้นเองนะคะ มันแห้งไปแค่นั้นเองแต่ไอปลาขี้โขเนี่ยโหอร่อยมาก ซื้อจากร้านเดียวกันนะคะนี่เห็นไหม ถุงเบลเลอร์เบอร์เทอร์ หมดไป1,000 กว่าบาท <laughs> ร้านนี้นะคะหมดไป1,000 กว่าบาท <laughs> นี่แหละ อร่อย หนูไม่ชอบทอดนะคะไม่ชอบทอดเพราะว่าเขาจะ อมน้ำมันเนาะ บางคนก็ชอบทอดนะบางคนก็ไม่ชอบเนี่ยหนูก็เนี่ยมาอบหม้ออบลมร้อนนะคะไม่ใช้น้ำมันนะคะ คือแบบมันก็ feel ประมาณแบบ ความรู้สึกเหมือนประมาณ เราย่างเตาถ่านประมาณนั้นนะคะเราย่างเตาเนาะ แต่ถ้าเราไปทอดมันก็แบบมันจะอมน้ำมันนะคะน้ำมันมันเยอะ <laughs> ประมาณนั้นแหละ ชอบแบบนี้นะคะ หนูก็มีหม้อทอดด้วยนั่นแหละแต่แบบไม่อยากทอด <laughs> ไม่ชอบ น่าจะได้แล้วมั้ง นะคะ ปลากระดี่ โอเค <laughs> มาชิม ปลากระดี่นะคะปลากระดี่ อบแห้งนี่เห็นไหม <laughs> รสชาติเป็นยังไง กรอบมาก เดี๋ยวนะ หนูขอชิมก่อนนะคะ ทำไมมัน รสเค็มเยอะ เดี๋ยวนะคะคือชิม ตัวใหญ่ๆก่อนเนาะ เมื่อกี้ชิ้นเล็กตัวเล็ก อ๋อ ไม่เอาแล้วนะคะเค็มเค็ม เค็ม เค็มเยอะกว่าปลา ไอ้นี่ อันนี้อร่อยกว่า เค็ม ปลากระดี่ไทยเราแท้ๆแต่เค็มค่ะเค็มเยอะเขาใส่เกลือเยอะ อันนี้อร่อยกว่า เนี่ย ปลาหมึกก็อร่อยค่ะแต่จะติดเค็มไปนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะมาก มันแล้วแต่ รสปากของแต่ละคนนะคะ หนูต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าหนูกินแบบรสชาติแบบไหนหนูก็บอกแบบนั้นนะคะ รสชาติลิ้นหนูแบบไหน รสชาติที่หนูชอบแบบไหนหนูก็บอกแบบนั้นนะคะ คือแบบ บางคนก็รสชาติชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบหวาน บางคนชอบเค็มนะคะ อันนี้อร่อย ปลาขี้โก ปลาช่อนทะเล ตากแดด ปลาหมึก ก็ไม่เค็มจัดนะคะ แต่อันนี้เค็ม <laughs> เค็มเยอะกว่า <laughs> อันนี้จะออกหวานๆ เค็มๆ นะคะ ปลาหมึกแห้งเนาะ อร่อยเลย กินกับข้าวนี่คือแบบสุดยอด กับข้าว ข้าวสวย ข้าวเหนียวนะ